สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โยจังทำอะไรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาสอยกระท้อนกินกันนะจ๊ะ นี่กระท้อนต้นนี้ สูงใหญ่มาก พูดเลยไม่ใช่ธรรมดาดูเลยหลังคาบ้านไปดูเยอะ สูงใหญ่มากจ้ะต้นนี้ แล้วก็ลูกดกมากและอร่อยมาก เม็ดมันฟูอร่อยดี แต่ด้วยความที่มันสูงคนเขาก็มาสอยกันไม่ค่อยถึง ปล่อยร่วงอิเละเคขะเต็มเลยสอยได้แต่ล่างๆอ่ะ ขนาดโยเนี่ย ถือไม้นี่ยังไม่ไหวเลยอะแค่ยกไม้ตั้งก็ไม่ไหวจ้ะไม้หนักมากสูงมากเหมือนกันต้องให้ผู้ชายแรงเยอะๆทำกินกระท้อนกัน เรามีหน้าที่เก็บปิดตุ้มสอยโยเก็บ นี่ก็เป็นต้นของคนอื่นเช่นเดิมนะจ๊ะ แต่โยก็เก็บกิน ฟินจ้ะ คนต่างจังหวัดเขาใจดีมีน้ำใจค่ะ เขาไม่ค่อยห่วงนะคะ ดู นี่ไง เม็ดฟูขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะนะจ๊ะ อร่อยมาก หวานด้วย ตอนนี้พูดนี้ก็กำลังอมเล่นอยู่1เม็ดนะจ๊ะ สวยกินสดๆใต้ต้นเลยจ้ะ ฟิน ไป ต่อได้ สอยกระท้อน
อ่อนไหม
ไม่รู้
อ่อนไปวันท้องนอก
อ๋อ ถ้าลูกไหน อ๋อ นี่ลูกนี้อ่อนแน่
อ่อนออกเลยไม่ออกมาโยนนี่
นะ ไป กระท้อน ถ้าลูกแข็งกินได้ ลูกอ่อน ลูกนี้อ่อน แมงวันทอง รอแล้วทิ้ง เจอ ร่วงอิเละเคขะ เต็มไปหมดเลย ใหญ่มากจ้ะ ต้นกระท้อน ต้นนี้ อร่อยมาก และก็สูงมากเช่นกันนะจ๊ะ ดู
กินอะไรกิน
เก็บเฟรมแทบไม่หมด ก็สูงอะแค่ถือไม้อย่างเดียวก็หนักแล้ว โอ้ my god ดู สูงกว่าหลังคาบ้านเนี่ยต้นกระท้อนตัวนี้ ใหญ่มาก แต่อร่อยมาก ไหน
อย่างนี้ด้วย
โอ้ my god กินมองเห็นไหมกล้องมองเห็นไหม คืออร่อยมาก เม็ดมันฟูแล้วก็หวานมาก กินกันสดๆในต้นนี้เลยจ้ะ นี่ ได้กระท้อนมานะจ๊ะ กระท้อนอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เม็ดมันก็ฟูหวานอร่อยอยู่นะ เด็ดมาสดๆตะกี้เลย น่ากินมาก แล้วเรามาเก็บกินกันดีกว่า มีหลายลูกอยู่ น่ากินดิ ไปแกะลองชิม นี่บอกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ กระท้อน เดี๋ยวปลูกข้างในอีกที โอ้โห พอปอกเปลือกออกมาแล้วแบบ เม็ดมันฟูมาก น่ากินสุดๆเลย สวยงาม อันนี้คือปอกเนื้อทิ้งนะจ๊ะ โยกินแต่เม็ดมัน หวานๆ ว้าวมาก ถูกใจ ใช่เลย ดูสิ เนื้อฟูๆเด้งๆ กินดีกว่า